ทำงานมา สิบ ปี ไม่เคยได้ค่าจ้างตามที่ตกลง แถมลดเงินเดือนเปลี่ยนตำแหน่งเป็นว่าเล่น พอเราอายุ เจ็ดสิบสี่ ก็เตะออกแบบนี้ไม่ยุติธรรม ขอฟ้อง สามร้อย ล้านบาท พร้อมกับดอกเบี้ย กฎหมายจะพิจารณายังไง พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ลูกจ้างฟ้องนายจ้าง โดยลูกจ้างทำงานตำแหน่งผู้จัดการโรงงาน ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายจ้างตกลงให้ลูกจ้างครอบครองรถประจำตำแหน่ง หนึ่ง คัน พร้อมกับคนขับ หนึ่ง คน แต่ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้เพียงเดือนละ หนึ่งแสน บาท ส่วนค่าจ้างที่เหลืออีก เก้าหมื่นห้าพัน บาท นายจ้างไม่จ่ายให้โดยไม่มีเหตุผล ในระหว่างทำงาน นายจ้างไม่เคยนำค่าจ้างจำนวน เก้าหมื่นห้าพัน บาท มาเป็นฐานในการปรับค่าจ้าง โดยตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกเลิกจ้าง เขาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป อัตราค่าจ้างเดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกสิบสองจุดสองสี่ บาท แต่เมื่อรวมค่าจ้างที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้อีก เก้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง อัตราเท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกสิบสองจุดสองสี่ บาท และตั้งแต่ทำงานมานายจ้างก็ไม่เคยส่งมอบรถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมกับคนขับให้ และต่อมาในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง โดยไม่มีเหตุผลถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างเดือนละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับดอกเบี้ยและเงินเพิ่มทุก เจ็ด วัน รวมเป็นเงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสี่สิบเก้าจุดเก้าห้า บาท และลูกจ้างก็ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัว และต้องจ้างคนขับเอง เป็นเวลา สิบ ปี สอง เดือน สาม วัน คิดเป็นเงิน หกล้านแปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท นอกจากนี้นายจ้างยังไม่นำค่าจ้างจำนวน เก้าหมื่นห้าพัน บาท มาคำนวณเป็นค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ดังนั้นนายจ้างจึงต้องรับผิดค่าชดเชยในจำนวน เก้าแสนห้าหมื่น บาท สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เก้าหมื่นห้าพัน บาท เงินโบนัส และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ห้าล้านห้าแสนหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาท พร้อมดอกเบี้ย ศาลแรงงานภาคสอง พิจารณาแล้ว พิพากษายกฟ้อง ลูกจ้างอุทธรณ์ ศาลฎีกาเห็นว่าศาลแรงงานภาคสอง รับฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติและวินิจฉัยว่าการเรียกร้องค่าจ้างค้างจ่ายมีอายุความ สอง ปีนับตั้งแต่กำหนดวันจ่ายค่าจ้าง จึงถือว่าขาดอายุความ ส่วนที่นายจ้างจ่ายค่าจ้างเดือนละ หนึ่งแสน บาท นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นไปนั้น ถ้านายจ้างจ่ายค่าจ้างไม่ครบ ลูกจ้างก็น่าจะมีการโต้แย้งไปยังผู้มีอำนาจกระทำแทนนายจ้าง หรือโต้แย้งไปยังสำนักงานใหญ่ของนายจ้าง หากนายจ้างยังเพิกเฉย ลูกจ้างก็น่าจะร้องไปยังพนักงานตรวจแรงงาน แต่กลับไม่ได้มีการโต้แย้งคัดค้านทวงถาม หรือยื่นคำร้องไปยังพนักงานตรวจแรงงาน ประกอบกับนายจ้างมีการย้ายลูกจ้างไปทำตำแหน่งต่างๆ และปรับเปลี่ยนอัตราเงินเดือนมาโดยตลอด จนกระทั่งเงินเดือนสุดท้ายที่ลูกจ้างได้รับคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกสิบสองจุดสองสี่ บาท ซึ่งลูกจ้างก็ยอมรับเงินเดือน และตำแหน่งที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้มีการโต้แย้งคัดค้านใดๆ จึงรับฟังได้ว่าได้มีการตกลงปรับเปลี่ยนตำแหน่งและกำหนดเงินเดือนให้เหมาะสมตามที่นายจ้างนำสืบ และนายจ้างได้จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง ครบตามข้อตกลงที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นจึงไม่ถือว่านายจ้างค้างค่าจ้างลูกจ้าง ส่วนรถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมกับคนขับ นายจ้างไม่ได้จัดหาให้ลูกจ้างตั้งแต่แรก และลูกจ้างก็ใช้รถยนต์ตัวเองมาตลอด สิบ ปี พฤติการนี้จึงถือได้ว่าตกลงกันโดยปริยาย ให้นายจ้างแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อตกลงการจ้าง ในเรื่องการจัดหารถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมกับคนขับ และสัญญาจ้างตามเอกสารจแปด ปรากฏว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ใช้รถบริษัทเท่านั้น แต่ลูกจ้างกลับใช้รถยนต์ส่วนตัว ก็ไม่สามารถฟ้องเรียกค่ารถยนต์ประจำตำแหน่งและค่าจ้างคนขับได้ แล้วตอนทำสัญญาจ้างลูกจ้างอายุ หกสิบสาม ปี ทำงานจนกระทั่งถึงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งปรากฏว่าลูกจ้างไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในตำแหน่งรักษาการผู้จัดการทั่วไป นายจ้างจึงเสนอโครงการเกษียณอายุการทำงาน และเลิกจ้างลูกจ้าง ก็เป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุผลอันสมควร ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ที่ลูกจ้างอุทธรณ์ว่าคำวินิจฉัยศาลแรงงานภาคสองไม่ชอบ เนื่องจากในทางนำสืบไม่ปรากฏหลักฐานที่ระบุว่านายจ้างและลูกจ้างมีการตกลงกัน เพื่อปรับเปลี่ยนตำแหน่งและกำหนดอัตราเงินเดือน ไม่ปรากฏว่ามีข้อตกลงที่ลูกจ้างยินยอม หรือตกลงเปลี่ยนแปลงเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งอุทธรณ์ของลูกจ้างทั้งหมดล้วนเป็นอุทธรณ์โต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลแรงงานภาคสอง เป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย พิพากษายกฟ้องอุทธรณ์ลูกจ้างสรุปสั้นๆคดีนี้ลูกจ้างฟ้อง สามร้อย กว่าล้านบาท แต่ไม่ได้สักบาท ลูกจ้างเงินเดือน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่พอทำงานมาได้ปีกว่า นายจ้างลดเหลือ หนึ่งแสน บาท รถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมกับคนขับก็ไม่เคยจัดให้ตามที่ตกลงกันตั้งแต่แรก และหน้าที่งานก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ลูกจ้างก็ไม่เคยมีการโต้แย้งคัดค้านใดๆ จนสุดท้ายเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่ง แสนแปดหมื่น กว่าบาท ทำงานได้ สิบ กว่าปี ก็ถูกเลิกจ้างตามโครงการเกษียณ แต่นายจ้างก็จ่ายค่าชดเชย และสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้ตามอัตราค่าจ้างสุดท้าย ลูกจ้างไปฟ้องเรียกเงินคืนทั้งหมดที่นายจ้างค้างจ่าย เก้าหมื่นห้าพัน บาท รวมดอกเบี้ย ค่าปรับ และก็ต้องนำมาคำนวณเป็นค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า รวมถึงค่ารถยนต์ที่ลูกจ้างต้องใช้รถยนต์ส่วนตัว และจ้างคนขับรถอีก พร้อมโบนัสค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม รวมแล้วเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้าล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาท แต่เนื่องจากตลอด สิบ กว่าปีที่ทำงานมา ลูกจ้างก็ไม่เคยมีการโต้แย้งใดๆ จึงถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงและยินยอมข้อตกลงใหม่ไปโดยปริยาย และการเรียกร้องค่าจ้างคืนนั้นก็มีอายุความ สอง ปี ซึ่งก็ขาดอายุความไปแล้ว สุดท้ายจึงยกฟ้อง สามร้อย ล้านได้ศูนย์บาทค่ะ สรุปข้อคิดที่ได้จากคำพิพากษานี้ สิทธิ์อะไรบ้างที่ลูกจ้างต้องโต้แย้งหากไม่เป็นไปตามที่ตกลง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าจ้างไม่ครบไม่ตรงเวลา ถูกหักเงินในวันที่ใช้สิทธิ์ลาตามกฎหมาย เช่นลาป่วยลากิจ หรือว่าไม่ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ซึ่งจริงๆเรามีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเนาะ เช่นวันหยุดตามประเพณี วันลาพักร้อน ทั้งหมดนี้อายุความ สอง ปีนะคะ นับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างที่เรามีสิทธิ์ได้รับ ส่วนกรณีถูกลดเงินเดือนโดยที่เราไม่ได้ยินยอม คดีนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นข้อแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะ นั่นคือเมื่อเราไม่ยินยอมก็ให้รีบโต้แย้งคัดค้านทวงถามไปเลยนะคะ ส่งอีเมลก็ได้เพื่อเป็นหลักฐานที่ชัดเจน จากนั้นถ้านายจ้างยังนิ่งเฉย เราสามารถยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลย แต่ถ้าเรานิ่งเฉยนะคะ ไม่มีการโต้แย้งใดๆ นายจ้างก็ลดเงินเดือนไปอย่างนั้นเรื่อยๆ ก็อาจจะถือว่าเรายินยอมไปโดยปริยาย สุดท้ายเราไปเรียกเงินคืนย้อนหลังไม่ได้นะคะ ก่อนจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา คิว แอนด์ เอ นะคะ เกรดต่ำแล้วเราไม่เซ็นได้ไหมครับ ใบประเมินเขาใช้อำนาจตำแหน่งบังคับเราให้เซ็นได้ไหม อยากรู้ครับ บางอย่างดูไม่ยุติธรรมของเรา เหมือนบริษัทอ้างว่าบริษัทไม่มีกำไรให้เกรดต่ำตลอด ถ้าเราเซ็นสุดท้ายถ้าเขาเลิกจ้าง มันก็จะจบแบบเคสที่เล่าสินะครับ ถ้าเราเซ็นรับไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้นะคะ ศาละแรงงาน อี พี สิบเก้า พลอยขอป้ายยาเลย สามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ แม้การประเมินผลงานจะเป็นสิทธิ์ของนายจ้าง แต่เรื่องไหนที่ไม่เป็นธรรม ไม่มีเหตุผลอันสมควร นายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์บังคับเรา ดังนั้นถ้าเราทำผลงานได้ออกมายอดเยี่ยมโดยตลอด แต่ว่าผลการประเมินมันกลับตรงข้าม เรามีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วค่ะ สามารถเซ็นไปได้นะ แต่ให้เขียนความคิดเห็นไปด้วยว่าเราไปเห็นด้วย เนื่องจากว่าเราก็ทำผลงานใดๆก็อธิบายไปเนาะว่าเราทำอะไรมาบ้าง เช่นนี้แล้วก็จะเป็นหลักฐานได้นะคะ ถ้าอนาคตมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่เซฟเราได้ แต่ถ้าเราเซ็นไปเฉยๆไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็น แบบนี้อาจจะถือว่าเรายอมรับไปแล้ว ซึ่งก็จะทำให้นายจ้างมีโอกาสชนะมากกว่าค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้มาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับข้อมูลที่พลอยนำมาเล่าในรายการศาละแรงงานพลอยนำมาจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ถ้ามีส่วนไหนขาดตกไปหรือพลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีส่วนไหนที่อยากจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมพลอยยินดีมากๆ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้เข้าใจกฎหมายแรงงานที่ถูกต้องมากขึ้น ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ